เมื่อคืนครับก็มีดราม่านะครับดราม่าเกิดขึ้นนะผมแชร์ข่าวจากสำนักข่าวสำนักหนึ่ง นะครับก็ มีข่าวว่าคุณเนเงินเนี่ยนะฮะ แฟนเก่าน้องเจนนี่เนี่ยเขา โพสต์คลิปเนี่ยนะครับร้องไห้ แล้วก็เขาบอกว่าสมองตันคิดอะไรไม่ออกแบบอยากเป็นยังไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วมันก็เกิดดราม่าครับคนก็เข้าหลั่งไหลเข้าไปที่ช่องของเขาเต็มไปหมด นะครับผมก็โพสต์แล้วผมก็แชร์แล้วผมก็บอกว่าก่อดราม่าเรียกยอดก็ดีนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจ เท่านั้นแหละครับมีคนมาคอมเมนต์จริงๆมีคนมาด่าผมเนี่ยตั้งแต่ผมพูดถึงเรื่องน้องเจนนี่แล้วนะครับคือเขาหาว่าผมไปแซะ นะครับก็บอกว่าเป็นกระบอกเสียงอย่างเดียวก็พอมั้งไม่เหมาะที่จะมาแซะคนอื่นเขา นะเพจนี้เรื่องของคนอื่นไม่สามารถรู้เรื่องจริงๆของเขาได้แต่คาดเดาก็อย่าไปแซะเขาเลย ผมไม่แซะครับผมพูดจริงคนอย่างผมไม่มานั่งแซะใครหรอกครับอยากด่าด่าเลยครับผมเป็นคนผมคนจริงฮะผมคนตรงๆ ผมไม่นั่งด่าหรอกครับไร้สาระ นะครับสังคมเนี้ยผมจะบอกให้นะ ถ้าคุณน่ะยังไม่ คือผมบอกก่อนนะ เรื่องของน้องเจนนี่เนี่ยผมไม่ได้ไปพูดอะไรถึงเขาเลย ผมแค่พูดไปคลิปหนึ่งบอกว่าผมไม่เสียเรื่องชาวบ้านแค่นั้นเอง นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องเจนนี่เนี่ยมันก็ดีนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจผมพูดตรงๆผมไม่แซะหรอกครับกระตุ้นเศรษฐกิจครับมียอดขายเยอะแยะไปหมดเลย200-300 ล้านนะครับโอ้ยเขาเนี่ยโรงงานนะครับโรงงานนี่แม่งมีงานกันเต็มพนักงานแม่งมีงานทำแล้ว นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจดีครับ แต่ผมถามว่าการที่คุณมาบอกผมว่าผมไปแซะเขาเนี่ย ผมเนี่ยกำลังพูดถึงปัญหาสังคมถ้ามันมีคนเอาเยี่ยงอย่างการก่อดราม่าแบบนี้เพื่อเรียกยอดไลค์ยอดวิวยอด engage คุณยังคิดไม่ถึงหรอกครับเพราะสมองคุณมันน้อยไง สมองคุณต้องคิดเยอะๆกว่านี้ครับก่อนที่จะมาบอกว่าผมเนี่ยไม่ควรแซะใคร ผมไม่ได้แซะผมพูดความจริง นะครับคือถ้าเวลาผมด่าคุณต้องรับให้ได้ด้วยนะ เวลาถ้าผมสวนเข้าให้คุณต้องรับให้ได้ในสิ่งที่ผมพูดด้วยนะ ผมจะบอกว่าถ้าเด็กๆมันทำแบบนี้ล่ะ ไอเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยหรือคนรุ่นเราก็ได้ครับถ้าทุกคนแม่งอยากจะได้ยอด engage อยากให้ทุกสื่อวิ่งเข้าหาตัวเองแล้วทำอะไรที่มันดราม่าผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมหรือผิดจริยธรรมอะไรก็แล้วแต่ ถ้าทุกคนแม่งแห่กันทำแบบนี้กันหมดเพราะรู้ว่าทำแล้วจะได้ดี ทำแล้วจะค้าขายได้ขายของได้ประเทศไม่ชิบหายหรอกครับ คุณรู้ไหมคุณดูตัวอย่างไอ้น้องเบบีเนี่ย นะครับมิสแกรนด์เนี่ยตอนเนี้ย นะครับหลังจากทำอะไรครับทำ only fan ทำ only fan นะครับช่วยตัวเองนู่นนี่นั่นนะครับแก้ผ้า เรื่องจริงมันเกิดขึ้นถูกไหม เสร็จแล้วพอเป็นมิสแกรนด์เขาปลดออกนะครับก็ดราม่ากันทั้งเมืองนะครับเป็นข่าวเป็นกระแสไปออกโหนกระแสสุดท้ายได้เงินสุดท้ายมีงานจ้างมีเงินเต็มไปมีงานเข้าหามีเงินเข้าหา มีงานทุกคืน เปลี่ยนเส้นทางจากมิสแกรนด์ไปเป็นดีเจกลางคืนเรียบร้อยแล้ว นะครับโอ้โหงานจ้างเพียบคิวยาวเหยียด นะครับแล้วถ้าลูกหลานคุณมาทำอย่างนี้บ้างล่ะ คุณไม่กังวลนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่เยาวชนคนรุ่นใหม่อ่ะมันเห็นตัวอย่างแล้วมันจะเอาตาม มันออกมาด่าแม่ออกสื่อมั่งอ่ะ ลูกถ้าเกิดลูกคุณมันออกมาด่าคุณมั่งอ่ะมันออกมาด่าคุณอ่ะว่าคุณเป็นแม่อย่างนี้งี้งี้เพื่อให้คนเข้าไปสนใจมัน นะครับคือทุกมีคนบอกว่า ไม่มีอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้อย่างน้องเจนนี่แต่ถ้าทุกคนเริ่มทำล่ะครับ คือทำไม่ได้อย่างน้องเจนนี่คือทำอะไรมีดราม่า แล้วขายของได้อย่างน้องเจนนี่แต่ ถ้าทุกคนไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ ทุกคนถ้าทุกคนคิดว่ากูไม่ถ้ากูก่อดราม่ากูจะทำได้อย่างน้องเจนนี่ไหมก็ดีครับแต่ทุกคนมันเสือกไม่คิดครับเพราะคนไทยนี่แม่งคิดน้อย มันคิดน้อยครับ มันก่อดราม่ามันก่อเรื่องก่อปัญหาสังคมก่ออะไรที่ผิดศีลธรรม ก่ออะไรที่ผิดกฎหมาย นะครับ ประเทศชาติก็ชิบหายหมดครับ ถ้าลูกหลานคุณแม่งไปเต้นยั่วเพศอยู่ใน only fan ไปแก้ผ้าอยู่ใน only fan ไปถ่างขาช่วยตัวเองอยู่ใน only fan นะครับสังคมนี้มันจะเป็นยังไงครับถ้าลูกหลานคุณอยากจะดังอยากจะดังอยากจะเป็นข่าว อยากให้มีคนทำอยากให้มีคนติดตามเยอะๆแค่ทุกวันนี้ที่เห็นในสังคมมันก็แย่พอแล้วครับ แย่พอแล้วคุณเห็นเน็ตไอดอลทั้งหลายไหม ที่มันก่อเรื่องอ่ะ ที่มันก่อเรื่องอ่ะนะครับที่มันทำอะไรห่ามๆทำอะไรแผลงๆแล้วมันก่อเรื่องอ่ะนะครับเป็นดราม่าอยู่ตลอดเวลามีข่าวดราม่ากับไอ้คนพวกนี้ทั้งปีทั้งชาติ นะครับแล้วเด็กๆมันทำตามคุณเห็นไหม เด็กๆมันทำตามอ่ะ คุณนึกถึงปัญหาสังคมดิ คุณคิดถึงปัญหาสังคมที่มันจะเกิดขึ้นก่อนครับ คุณคิดถึงหรือเปล่าครับคุณได้คิดถึงจุดนั้นหรือยังก่อนที่คุณจะมาด่าผมเนี่ย นะครับจริงๆผมไม่สนใจหรอกครับแต่ผมอยากจะด่าคือเหมือนกันเพราะถ้าคุณสมองน้อยคุณเก็บสมองไว้คิดเยอะๆครับ คุณอย่าเพิ่งมาด่าผม ผมเนี่ยมองไกล ไปถึงอนาคตข้างหน้าว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย สังคมเนี่ยมันเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆนะครับแทนที่เราจะสอนให้เด็กๆเนี่ยเยาวชนเนี่ยนะครับ สอนให้มันไปในทางที่ดีไอ้เหี้ยแต่สื่อทุกวันเนี่ย แม่งนำเสนอแต่ไอ้คนแบบเนี้ยคนพวกเนี้ย นะครับคนที่มันก่อเรื่องก่อปัญหาก่อดราม่า แล้วก็เขียนข่าวเล่นข่าวแม่งทุกวัน เล่นข่าวแม่งทุกวันเลย นะครับแล้วพอมันเป็นข่าวอ้าวก็มีคนเอาไปออกสื่อเอาไปออกงานเอาไปนู่นนี่นั่นเหมือนลุงพลไง เหมือนลุงพลไงครับ ก่อคดีฆาตกรรม แล้วก็ ดังไปโชว์ตรงโชว์ตัวได้ดิบได้ดีมีแฟนของแฟนคลับกรี๊ดไอ้เหี้ยมึง มีแต่ควายทั้งนั้นนะผมจะบอกให้นะ ไอ้เหี้ยมึงแทนที่มึงเนี่ยนะ มึงเนี่ยเห็นเขาเนี่ยเขาต้องคดีมึงแค่ควรจะถอยห่างๆมึงเสือกไปเชียร์กันเย้ยวเย้ยวเย้ยว มึงเสือกไปเชียร์กันเย้ยวเย้ยวแล้วก็ ยกย่องมันให้เป็น ไอดอล มันมีกี่คนครับในสังคมเนี้ย มีตลอดเวลามีทั้งปีทั้งชาติ บ้านเมืองแม่งอยู่ไงวะ ถ้ามีแต่คนแบบเนี้ย นะครับแต่ผมไม่ได้ว่าคุณเนเงินนะ ผมแค่แชร์มาเฉยว่าเขาก่อดราม่าอีกแล้ว นะครับคนเราเนี่ยผมจะบอกให้นะคือมันแล้วแต่คนนั้นมันเป็นสิทธิคุณอยากจะก่อดราม่าอะไรก็เรื่องของคุณ แต่คุณอย่าลืมคิดถึงสิ่งที่ผลลัพธ์ที่มันจะตามมาด้วยครับโอเคผลลัพธ์ที่มันที่ตามมาอาจจะดีกับคุณนะครับแต่มันดีกับคนอื่นๆหรือเปล่า ความจิตสำนึกรับผิดชอบสังคมคุณมีหรือเปล่าครับ คุณเข้าใจคำว่าจิตสำนึกในการรับผิดชอบสังคมหรือเปล่าครับ นะครับผมทำเรื่องทำช่องกระบอกเสียงประชาชนเนี่ยผม รับแต่เรื่องแบบนี้ เห็นแต่เรื่องแบบนี้ครับ เรื่องปัญหาสังคมเนี่ยผมรับทั้งนั้นแหละ ผมถึงได้รู้มากกว่าคุณไง นะครับผมถึงได้รู้มากกว่าคุณไง เอาตรงๆนะผมเป็นคนไม่แซะใครไม่ต้องมาบอกผมแซะนะถ้าผมจะด่าผมด่าเลยเหมือนที่ผมด่าคุณอย่างเงี้ย นะครับเหมือนที่ผมด่าคุณอยู่เนี่ยคุณมาคอมเมนต์ผมอย่างเงี้ย นะครับคุณก็มีสิทธิ์คอมเมนต์ครับแต่คุณต้องมีสิทธิ์รับคำด่าของผมด้วยนะถ้าผมสวนกลับเนี่ยรับให้ได้นะ เพราะผมไม่ใช่คนปกติที่จะแบบว่าเฮ้ยใครมาด่ากูแล้วกูจะอยู่เฉยๆนะผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับแต่จริงๆที่ผมไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมไม่อ่านหรอกครับคอมเมนต์ไม่ค่อยอ่านนานๆที่จะอ่าน เพราะอะไรรู้ไหมผมรำคาญ เพราะพวกนี้แม่งเหี้ย มันคือผมรับเรื่องเนี่ยรับเรื่องของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้วนะครับผมไม่อยากให้ไอ้พวกคอมเมนต์แบบขี้กากพวกเนี้ยมารบกวนสมาธิผมในการที่ผมจะทำเรื่องของสังคม นะครับแต่พอดีผมเปิดไปอ่านพอดี ผมก็เลยเห็นผมก็เลยขอพูดซะหน่อย นะครับว่าคุณน่ะลองพิจารณาดูนะว่าไอ้วิธีการก่อดราม่าเพื่อเรียกยอดเรียกไลค์เรียก engage เรียกยอดขายเรียกงานเรียกเงินเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า นะครับแล้วเด็กๆมันเห็นเนี่ยมันจะไม่ทำตามใช่ไหม เด็กๆมันเห็นมันจะไม่ทำตามใช่ไหมเยาวชนนะครับให้มันฉลาดขนาดไหนทันโลกขนาดไหน มันก็ยังเป็นบุคคลที่หัวอ่อนและถูกชักจูงได้ง่ายคุณเข้าใจหรือเปล่า คุณเข้าใจอะไรใหม่ด้วยนะครับสังคมไทยช่วยเข้าใจอะไรใหม่ด้วยแต่ผมยินดีกับน้องเจนนี่ด้วยนะที่เขาทำได้อย่างนี้นะครับมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ครับแล้วมันก็สร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพนะครับทำให้โรงงานที่อาจจะเฮ้ยยอดขายแม่งน้อยๆอยู่ก็อาจจะมียอดขายมากขึ้น นะครับอาจจะมียอดขายมากขึ้นนะครับทำให้คนที่แบบเฮ้ยแม่งค้าขายได้เยอะๆมันจะได้เอาเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจเอาเงินไปซื้อของจับจ่ายเอาไปจ่ายตังค์พนักงานเอาไปจ่ายโบนัสพนักงาน ในแบรนด์หนึ่งแม่งมีเป็น50คน100คนก็ออกไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้อันนั้นเป็นเรื่องดีแต่เรื่องวิธีการแบบนี้อย่าทำเลย นะครับใช้สมองทำเรื่องใช้สมองทำการตลาดแบบอื่นเถอะครับ ใช้สมองทำการตลาดแบบอื่นทำได้ครับการตลาดแบบอื่นที่ทำแล้วดี ทำแล้วดีแล้วได้ยอดเหมือนกันมีครับ มีครับแต่คุณอย่าเอาการตลาดแบบนี้นะครับมาใช้เลยครับมันไม่ดีต่อสังคมหรอกครับ